เรามากำหนดนะคะโฟลเดอร์เริ่มต้นสำหรับการบันทึกรูปภาพที่จะเก็บไว้ในเว็บไซต์ของเราก่อน การกำหนดโฟลเดอร์นั้นจะใช้คำสั่ง Site แล้วก็เลือก Manage Site ก็คือไปแก้ไขที่ตัวเว็บไซต์นะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Edit ในแท็บของ Advanced ให้คุณดูในหัวข้อของ Default Image Folder คุณต้องมาเลือกโฟลเดอร์ให้กับหัวข้อนี้นะคะ เพื่อที่จะกำหนดตำแหน่งของโฟลเดอร์เริ่มต้นที่จะ Copy รูปมาไว้นั่นเอง คลิกที่ปุ่ม Browse for File แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์นะคะเว็บไซต์ของคุณคือ My Home Page คุณสร้างโฟลเดอร์เตรียมไว้แล้วสำหรับรูปภาพก็คือ Image ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Select ตำแหน่งรูปภาพเริ่มต้นจะอยู่ที่ Home Page นะคะ แล้วก็ Image นั่นเอง จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเค แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Done เพื่อบันทึกการแก้ไขเว็บไซต์ จากนั้นลองทดสอบโดยการแทรกรูปภาพมาหนึ่งรูป เมื่อแทรกรูปภาพเข้ามานะคะ พอคุณตอบโอเคปุ๊บ คุณจะได้รูปภาพปรากฏขึ้นมาในเว็บเพจทันที โดยที่คุณไม่ต้องตอบ yes นะคะ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่จะเซฟรูปภาพ เพราะว่าเราได้กำหนด default เริ่มต้นของการบันทึกรูปภาพไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นจะผ่านขั้นตอนนั้นไปเลย คุณก็จะได้รูปภาพเข้ามาอยู่ในเว็บเพจ แล้วมาดูที่โฟลเดอร์ image ทางด้านขวามือของ panel ไฟล์ตรงนี้จะเห็นนะคะว่า มีชื่อไฟล์รูปภาพอยู่ 2 ชื่อ กับรูปภาพล่าสุดที่คุณใส่มายังไม่ปรากฏชื่อ คุณสามารถที่จะตรวจสอบได้ โดยการกด F5 นะคะ เพื่อสั่ง refresh ตัวการแสดงผลของชื่อไฟล์ที่อยู่ใน panel ไฟล์ตรงนี้ คุณก็จะเห็นว่าไฟล์รูปภาพที่ 3 ปรากฏเข้ามานะคะ เขาจะเรียงจาก A ถึง Z ไปให้ด้วย นี่คือไฟล์รูปภาพที่ถูกนำมาใส่ไว้ในเว็บไซต์นะคะ ด้วยคำสั่ง insert image นะคะ แล้วเรากำหนดโฟลเดอร์เริ่มต้นไว้ที่ image เรียบร้อยแล้ว